สวัสดีครับ ช่อง i Pok มาที่ Leapmotor ครับ Leapmotor C10 ครับ โอ้โห ราคาดีงามมากเลยครับ 818,000 บาท ขนาดตัวรถ CSUV เต็มคันเลยครับ ผมว่าใหญ่กว่า CRV อีกนะ เท่าที่ตามองเห็นเนี่ย ความยาวอยู่ที่ 4,740 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,900 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,680 มิลลิเมตร เปิดเข้ามาในรถนี่กลิ่นไอยุโรปนี่เตะตาเลยครับ มาตรวัดความเร็ว 10.25 นิ้ว จอกลางแบบทัชสกรีน 14.6 นิ้ว หลังคาเป็นแบบ glass roof ครับ พร้อมด้วยม่านบังแดดปรับด้วยไฟฟ้า สามารถปรับสั่งงานได้ตรงนี้นะครับ แบบนี้คนไทยชอบ คันนี้มาพร้อมลำโพง 12 ตัวนะฮะ ฟังเสียงดูจะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย อ่ะเรามาดูช่องคอนโซลกลางดีกว่าครับ จะมีวางแก้วผู้โดยสารตอนหลังอยู่ 2 หลุมฮะ แล้วก็จะมีที่เท้าแขนนะเปิดออกได้ง่าย และมีช่องลึกพอสมควรฮะ จะมีที่ชาร์จโทรศัพท์ 1 ช่องฮะ แล้วก็จะเป็นด้านหน้านี่จะเป็นแบบ soft touch ทั้งคันเลยนะฮะ จับตรงไหนก็นุ่มไปหมดเลยฮะ เบาะนี่ผิวสัมผัสดีมากเลยครับโหกลิ่นไอยุโรปนี่เต็มเต็มคันเลยครับเรามาลองกดกระจกตรงประตูข้างกันดูนะฮะ เป็นแบบ one touch นะครับ เสียงมอเตอร์นี่นุ่มเงียบเลยครับ แทบไม่ได้ยินเสียงเลยครับ โอ้โห ดีงามมาก เราลองกดลงนะฮะ อันนี้จะเป็นกระจกแบบชั้นเดียวนะฮะ แต่มันลงมาได้ไม่ลึกนะจะมีโผล่มานิดนิดนึงฮะ โห หนังตรงที่เท้าแขนตรงนี้ฮะ นุ่มมากเลยครับ เดี๋ยวผมลองปิดประตูนะฮะ น้ำหนักประตูนี่ไม่หนักนะฮะ ผู้หญิงก็น่าจะปิดเปิดได้สบายเลยครับ เสียงประตูนี่แบบมันไพเราะแล้วนั้นกรึบกรึบผิวสัมผัสตรงข้างประตูนี่เหล็กหนานะฮะ ไม่บางฮะ โอ้โห ให้มาดีนะเนี่ยเดี๋ยวผมลองเปิดประตูหลังดูห้องโดยสารตอนหลังนะฮะ โอ้โห โคตรกว้าง ระยะฐานล้อนี่มีถึง 2,825 มิลลิเมตร โอ้โห กว้างเท่าศอก มีช่องปรับอากาศซ้ายขวา พร้อมที่วางแก้วให้ 2 หลุมครับ โอ้โห อันนี้ดีงามครับ มีช่อง USB ให้ 2 จุดนะครับ ผิวสัมผัสวัสดุนี่หนังนุ่มเลยครับ ตรงโดนตรงไหนก็นุ่มครับผมลองนั่งดูนะครับ โอ้โหดูฮะ พื้นที่วางขายังเหลืออีกเพียบครับ โอ้โห กว้างจริงๆครับคันนี้ เบาะเขายาวรองรับต้นขาได้พอดีนะฮะ นั่งทางไกลนี่สบายแน่นอนครับ ผมเหยียดขาได้สุดๆแบบนี้เลยครับ เรามาดูอีกตัวหนึ่งฮะ Leapmotor B10 นะตัวนี้จะเป็นตัวที่เล็กกว่านะฮะ ราคา 798,000 บาทครับ ราคาต่ำกว่าเจ้าตัว C10 หลักหมื่นเองครับ ตัว B10 นี่จะวิ่งได้ไกลกว่าด้วยนะฮะ วิ่งได้ระยะทาง 516 กิโลเมตรครับ ตัว C10 ตัวเมื่อกี้นี้จะวิ่งได้แค่ 477 กิโลเมตรเท่านั้นครับผมลองเข้ามาที่ห้องโดยสารฝั่งคนขับฮะ ผิวสัมผัสตรงเบาะนี้ไม่ต่างกับตัว C10 เลยครับรุ่นพี่มีไงรุ่นน้องก็ได้อย่างนั้นนะครับ มาตรวัดเรือนไมล์ก็มีขนาด 8.8 นิ้วครับ ส่วนหน้าจอกลางก็จะมีขนาด 14.6 นิ้วครับ วัสดุที่ให้นี้เป็นแบบ soft touch ทั้งคันเลยครับ บุนุ่มไปทั้งคันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นกิมมิคเล็กๆนะฮะ จะมีการซื้อ accessory มาใส่ฮะของเขาจะมีช่องให้ฮะ เราสามารถซื้อตัววางแก้วที่ห้อยของมาใส่ได้ครับ ผมชอบตรงนี้มากเลยครับ ที่วางแก้วด้านหน้าสามารถพับเก็บได้ครับเผื่อเราจะวางกระเป๋าที่มีขนาดใหญ่ไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ มีช่องที่ชาร์จมือถือแบบไร้สายให้ตรงนี้ 2 ช่องนะครับ แต่ไม่มีพัดลมเป่าอากาศมาให้ ที่เท้าแขนตรงกลางสามารถเปิดและมีช่องเก็บของได้อีกนะฮะ ช่องเก็บของมีขนาดใหญ่มากครับ แล้วก็เปิดง่ายออกง่ายดี ด้านหน้ามีช่องปรับอากาศให้นะฮะ หมุนปรับซ้ายขวาได้ครับ แถมมีไฟ ambient light มาตรงนี้มาให้นะ ดูเก๋แปลกตาดีครับ หลังคาเป็นแบบ glass roof ครับ พร้อมมีม่านบังแดดปรับด้วยไฟฟ้า ปรับที่ตรงนี้ที่บังแดดฝั่งคนนั่งฮะ จะมีที่เสียบบัตรฮะ พร้อมมีกระจกแล้วก็มีไฟให้ด้วยครับ โอ้โห ดีงามมากฮะ มาดูฝั่งคนขับบ้างฮะ มีเหมือนกันครับ มีกระจกไม่มีไฟนะครับ พวงมาลัย B10 เป็นแบบ multifunction ปรับได้ 4 ทิศทาง เรามากดกระจกตรงฝั่งประตูคนขับนะครับ จะเป็นแบบระบบ one touch นะครับ กดทีเดียวปลื้ดมอเตอร์นี่เงียบกริบเลยครับ แต่วัสดุแผงด้านข้างประตูนี่จะเป็นคนละเกรดกับ C10 นะครับ กระจกจะลงมาไม่สุดนะฮะ จะเหลืออยู่นิดนึงนะครับ ผิวสัมผัสตรงข้างประตูนี่ยังดีงามเป็น soft touch นะครับ ผมลองปิดประตูฮะ ประตูก็เบาแรงดีนะฮะ เสียงปิดประตูนี่เงียบกริบดังตึ๊บ เดี๋ยวเราลองมานั่งห้องผู้โดยสารตอนหลังกันดูนะครับ เนี่ยฮะ เปิดมาอย่างกว้างครับ ตัว B10 นี้จะมีฐานล้ออยู่ที่ 2,735 มิลลิเมตรครับ เข้ามานั่งนี่ไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ มีช่องปรับอากาศให้โซนด้านหลังด้วย พร้อมมีช่องเสียบ USB ให้ 2 ช่องนะฮะ พร้อมมีช่องเก็บของด้านล่างอีกนะฮะ สามารถปิดเปิดได้ครับ ช่องปรับอากาศสามารถปรับขึ้นลงแยกซ้ายขวาได้ครับ จะได้ไม่ต้องตบตีกันเวลาอากาศร้อนๆ มาดูส่วนพนักพิงหลังเบาะหลังฮะ จะมีที่เท้าแขนกลางไว้ให้ฮะ พร้อมมีช่องเสียบไอ้แก้วน้ำไว้ให้ 2 ช่องฮะ ปรับลงมาไม่ห้อยติดกับเบาะด้านล่างแบบนี้ผมชอบ มองไปด้านบนฮะจะเป็นหลังคา glass roof ครับ พร้อมมีม่านบังแดดให้เป็นแบบระบบไฟฟ้าครับ พื้นที่นั่งตอนหลังฮะยังเหลืออีกเพียบเลยครับ โอ้โห ผมสามารถขยับแข้งขยับขาได้แบบสบายเลยครับ คันนี้มาพร้อมแบตเตอรี่ 67.1 กิโลวัตต์อาวครับ ระยะทางวิ่ง 516 กิโลเมตร NEDC ชาร์จ DC 168 กิโลวัตต์ เอาเรื่อง
เพื่อนๆช่วยกดติดตามช่อง i Pok ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Follow me ช่องไอปอกมีความสุขกับทุกคลิปใหม่ Follow me ช่องไอปอกมีความสุขกับทุกคลิปใหม่